สวัสดีค่ะ ช่วงข่าวในกระแสมาแล้ว ค่าเหนื่อยเป็นรถคลาสสิก โตโน่ภาคินเปิดตัวกองหน้าคนใหม่เกษตรศาสตร์ แฟนคลับแห่กรี๊ด โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นักร้องและนักแสดงชื่อดัง ในฐานะรักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 โพสต์คลิปเปิดตัวกองหน้าคนใหม่ที่ทำเอาแฟนบอลแห่กรี๊ด โตโน่ภาคินได้โพสต์คลิปลงบนโซเชียลมีเดียกล่าวว่า สวัสดีครับผมโตโน่ครับ ประธานสโมสรเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้ก็มีเรื่องยินดี อยากจะเปิดตัวกองหน้าคนใหม่ของเกษตรศาสตร์ FC นะครับ ก่อนที่จะเผยโฉมกองหน้าคนดังกล่าวก็คือมาริโอ เมาเรอร์นักแสดงหนุ่มชื่อดัง ซึ่งในคลิปดังกล่าวมาริโอได้กล่าวว่า สวัสดีครับผมกองหน้าเกษตรศาสตร์ FC มาริโอครับ ตัวจบสกอครับไม่เลี้ยงยิงอย่างเดียวสถิติลง 100 นัดยิง 2 ประตูผมจบสกอร์ให้คุณได้ โดยรักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นระบุว่า เปิดตัวกองหน้าตัวความหวังตัวจบสกอร์ของเกษตรศาสตร์ ค่าเหนื่อยของเขาขอเป็นรถคลาสสิกสักคันที่ไม่ดับกลางทาง ขอให้แฟนบอลรักเขาเหมือนที่ผมรัก ขอบคุณแทนนักฟุตบอลทุกคนด้วยนะครับ ดีใจนะที่โอมาช่วยกันอุดหนุนเสื้อ 859 หรือรุ่นปลดหนี้นักบอลและแฟนบอลทุกคน คงมีความสุขมาก เบอร์ 38 ของพวกเรา MARIO สำหรับการเปิดตัวดังกล่าวเป็นการแซวกันขำๆของโตโน่และมาริโอ หลังจากพระเอกหนุ่มเจ้าของบทบาทพี่ชนมาช่วยอุดหนุนเสื้อ 859 หรือรุ่นปลดหนี้ของสโมสรนั่นเอง เห็นแล้วหล่อละลายทั้งคู่เลยรอติดตามผลงานนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ